นี่ครับ ทางต้นนี่กำลังเปลี่ยน ตู้แอร์ครับเนี่ยประกอบตู้แอร์นะครับยกออกทั้งคอนโซลเลยครับ นี่ครับ กำลังประกอบประกอบแล้วก็ยกใส่นู่นครับ นิสัน นี่ ถอดมาเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ มาจับช่วยมาตั้งพวงมาลัยเลยครับ นี่ครับตอนนี้ช่างต้นก็ประกอบเสร็จแล้ว ประกอบเสร็จแล้วครับกำลังสตาร์ทลองอยู่ ตอนนี้ ห้า ห้าชุด เบิกมาห้าชุดเขาบอก เสร็จแล้วช่างต้นเสร็จแล้วเย็นแล้วเย็นแล้วช่างต้นเย็นแล้ว นี่ครับ เย็นฉ่ำนะครับกรอบเข้าไปแล้วมันคอนโซลปิดตู้ครับ แบบใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ ช่องผมนะครับมาร์คคนบนฟ้าครับมีสนุกไม่หยุดค้นหา วันนี้ก็ขอบคุณครับ